สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เรามาพูดถึงความเปรี้ยวของกาแฟนะครับว่ามันมีแบบเปรี้ยวแบบไหนบ้างอะไรเงี้ยครับผมหลายคนที่ดูคลิปนี้จบเนี่ยก็อาจจะแบบชิมกาแฟได้สนุกขึ้นแล้วก็ได้หารสชาติอะไรที่มันแบบเออไม่ใช่ดื่มกาแฟแบบเฉยๆอะไรเงี้ยครับผมก็อาจจะแบบสนุกขึ้นในการดื่มกาแฟนะครับผมก็วันนี้นะครับผมก็ได้ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับความเปรี้ยวของกาแฟนะครับว่ามันจะมีเปรี้ยวแบบไหนบ้างนะครับผมมาเข้าเรื่องกันดีกว่าครับก็ใน green bean นะครับเขาก็จะมีกรดต่างๆมากมายเลยนะแต่ว่าวันนี้ผมจะมาพูดถึงกรดที่เราสามารถแบบเฮ้ยกินแล้วเราพบเจอบ่อยในกาแฟครับผมในเมล็ดดิบของกาแฟครับเขาก็จะมีกรดซิตริก มาริก แล้วก็ทาทาริกนะครับผมแล้วก็มันจะมีกรดที่เกิดขึ้นมาใหม่จากการที่คนปลูกครับทำ process นะครับมันก็จะมีแบบบางกรดที่เกิดขึ้นใหม่ในในขั้นตอน process การหมักอะไรเงี้ยฮะกรดที่เราพบบ่อยๆนะครับที่อยู่ใน green bean อยู่แล้วนะครับมีอะไรบ้างนะครับผมก็คือกรดตัวแรกก็คือกรดซิตริกนะครับผมกรดซิตริกเนี่ยมันก็จะแบบเปรี้ยวเหมือนมะนาวเหมือนเลมอนอะไรเงี้ยครับผมเวลาให้เรานึกถึงเวลาเรากินแบบน้ำมะนาวอะไรเงี้ยมันก็จะเปรี้ยวแบบแบบนั้นนะครับผมอาจจะแบบไม่ได้ลงลึกถึงว่าแบบมันจะเปรี้ยวยังไงอะไรเงี้ยก็ให้ทุกคนนึกถึงประสบการณ์ที่ทุกคนเคยกินน้ำมะนาวอะไรเงี้ยว่ามันเปรี้ยวแบบไหนอะไรเงี้ยครับสองก็คือกรดมาลิกนะครับมาลิกก็คืออยู่ใน green bean เหมือนกันอยู่ใน green bean อยู่แล้วนะฮะก็จะเปรี้ยวเหมือนแบบอ่าแอปเปิลพวกอ่าลูกแพรพีชแตงโมอะไรเงี้ยครับผมกรดมาลิกก็จะแบบเปรี้ยวแบบผลไม้ครับให้นึกถึงแบบเวลาเรากินผลไม้ที่มีรสชาติอมเปรี้ยวอยู่ในนั้นอย่างเงี้ยครับผมส่วนต่อไปก็คือกรดทาทาริกนะครับกรดทาทาริกก็จะแบบเปรี้ยวแบบมะขามเปียกแบบอ่าไวน์องุ่นอะไรเงี้ยครับผมผมก็ไม่เคยกินไวน์องุ่นนะ <laughs> ไม่รู้ว่าเปรี้ยวไงแต่ว่าแบบเออให้จินตนาการว่าแบบเออเปรี้ยวแบบมะขามเปียกหรือว่าอะไรเงี้ยครับผมครับต่อไปผมจะมาพูดถึงกรดที่เกิดขึ้นใหม่จากการหมักนะครับผมก็คือหนึ่งก็คือกรดแลคติกนะครับอ่าแลคติกเนี่ยมันจะเปรี้ยวคล้ายๆแบบพวกแบบนมเปรี้ยวแบบพวกโยเกิร์ตอะไรเงี้ยมันก็จะเปรี้ยวแบบที่มี body ผสมเข้ามาด้วยครับมันจะแบบทำให้รสชาติกาแฟเข้มข้นขึ้นนะครับแล้วก็นึกถึงเวลาเรากินแบบนมเปรี้ยวหรือว่าโยเกิร์ตอะไรพวกเนี้ยครับผมต่อมาก็คือกรดอะซิติกนะครับอะซิติกก็จะแบบเปรี้ยวแบบน้ำส้มสายชูนะครับน้ำส้มสายชูก็แบบมันจะเปรี้ยวจี๊ดขึ้นมาเลยอย่างเงี้ยถ้าแบบมีมากไปมันก็ไม่ดีนะครับหลายคนก็อาจจะแบบคุ้นชินกับกาแฟสมัยใหม่ที่แบบมันก็จะมีรสชาติที่เปรี้ยวอะไรเงี้ยหลายคนก็เฮ้ยเพิ่งเคยเจอกาแฟเปรี้ยวอะไรเงี้ยผมเพิ่มเติมนิดนึงก็กาแฟเปรี้ยวครับก็ก็ต้องเป็นเปรี้ยวที่ดีนะครับแบบไม่ใช่แบบเปรี้ยวแบบของเน่าของบูดอะไรเงี้ยหลายคนอาจจะกินเคยกินแบบของของเขาเรียกว่าอะไรของเสียหรือว่าอะไรเงี้ยครับมันจะเปรี้ยวแบบ ถ้าเรากินกาแฟครับมันก็ต้องเป็นกาแฟที่มันเปรี้ยวแบบที่ดีให้เรานึกถึงแบบเออเรากินน้ำผลไม้ที่มันมีรสชาติเปรี้ยวอะไรเงี้ยก็คือ นั่นแหละครับคือเปรี้ยวที่ดีแต่ว่าแบบถ้าเรากินกาแฟแล้วเจอเปรี้ยวที่แบบมีเหมือนเหมือนเปรี้ยวแบบของเสียอะไรเงี้ยมันก็เกิดจากหลายๆอย่างครับเกิดจาก process หรือว่าเกิดเกิดจากแบบการเก็บการตากกาแฟที่ไม่ดีอะไรเงี้ยฮะก็ประมาณนี้ครับผมคลิปนี้ก็สั้นๆนะครับมีประมาณนี้ก็อยากให้ทุกคนดื่มกาแฟแล้วแบบเอ้ยมีอะไรให้ให้หามีอะไรอะไรเงี้ยมันก็มีหลายอย่างนะครับก็มีอ่าหวานแบบไหนหวานก็หวานไม่เหมือนกันอีกแต่ว่าวันนี้มาพูดถึงความเปรี้ยวก่อนนะ <laughs> หวานแบบน้ำตาลอ้อยน้ำตาลทรายแดงอะไรเงี้ยมันก็แบ่งไปอีกเดี๋ยวผมทำคอนเทนต์แยกย่อยไปอีกนะครับผมมีประมาณนี้ครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยกด Subscribe ที่ช่องกลมๆได้เลยนะฮะก็วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ